งานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะพร้อมด้วยทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิบังคับก็ได้เดินหน้ามา เปิดศูนย์ในเรื่องของการนำโดรนมาสนับสนุนนะคะของศูนย์ภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพานะคะที่เกาะขันนครศรีธรรมราชค่ะก็เป็นอีกการใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีนะคะนวัตกรรมในเรื่องของโดรนในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในเรื่องของบรรเทาภัยพิบัติซึ่งทาง ศูนย์ ภัยพิบัติที่เครือข่ายเพื่อนพึ่งพาที่เกาะขันเนี่ยท่านก็มีความพร้อมนะคะมีความเข้มแข็งแล้วก็มีระบบการดำเนินงานที่ สามารถที่จะนำในเรื่องของเทคโนโลยีกรรมเนี่ยไปใช้สนับสนุนในภารกิจที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งในส่วนของการทำงานตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะคะทางวชเองทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิบังคับก็ได้มีโอกาสเดินทางมาเปิดกิจกรรมนะคะในเรื่องการนำโดรนมาใช้ประโยชน์นะคะโดรนบรรเทาภัยพิบัติที่เกาะขันนครศรีธรรมราชซึ่งก่อนหน้าก็ได้เดินทางไปที่ปัวจังหวัดน่านแล้วก็เป็นพื้นที่ที่รับผลกระทบจากเรื่องของภัยพิบัติจากน้ำเช่นเดียวกันซึ่งในวันนี้ทางผู้ประสานงานเครือข่ายนะคะเรื่องของศูนย์บรรเทาภัยพิบัติเพื่อพึ่งพาซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ศูนย์ทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวขอให้ทางท่านผู้ประสานงานศูนย์ท่านจ่าโท ได้
ตรงนี้ครับ
อาโกเม่ได้กรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับจริงๆแล้วเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติเพื่อพึ่งพาเนี่ยนะครับ ภายใต้ความร่วมมือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเบื้องต้นนะครับแล้วก็สำนักงานกองทุนเงินหนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส แล้วมันมูลที่อาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแล้วโดยให้ให้ตำบลเกาะขันเนี่ยครับในฐานะที่เป็นตำบลต้นแบบเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนต้นแบบเป็นหน่วยประสานงานแล้วก็จัดฝึกอาสาสมัครหนุนเสริมให้ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทั่วประเทศนะครับที่สิบเอ็ดชุมชนเบื้องต้นเนี่ย ได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพตนเองหรือว่าสร้างระบบการจัดการภัยพิบัติเบื้องต้น ในชุมชนตำบล ของตนเองนะครับเพราะเราเชื่อว่าสถานการณ์ภัยพิบัติจากนี้ไปมันจะรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่กว้างขึ้นก็เป็นเป็นโครงการแรกที่ทางเครือข่ายได้ทำมาร่วมกันกับภาคีต่างๆซึ่งจริงๆแล้วนอกจากภาคีที่ผมเอ่ยถึงก็ยังมีวชนะครับกระทรวงอวเนี่ยท่านได้นำเทคโนโลยีซึ่งสำคัญมากที่จะมาสนับสนุนงานการจัดการภัยพิบัติแม้กระทั่งสสนเองในการเตือนภัยโทรมาตรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนการจัดการภัยพิบัติ หลังจากที่มันเกิดภาวะภัยพิบัติรุนแรงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องหลากหลายหน่วยงานนะครับทั้งเทคโนโลยีทั้งการวิจัยต่างๆจะต้องมาสนับสนุนให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยลุกขึ้นมา เอาตัวรอดเอาตัวให้รอดในยามภัยพิบัติได้โอกาสนี้ผมต้องขอบคุณทางวชนะครับแล้วก็ทางกระทรวงอวอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองบังคับที่ได้รับการสนับสนุนจากวชในการนำเทคโนโลยีโดรนมาค่ะเชิญค่ะ
ก็ เอ่อก่อนอื่นก็คือต้องขอขอบคุณท่าน ดรวิภารัตน์นะคะผอวชที่ได้สนับสนุนโครงการ ที่นำโดรนมาเทคโนโลยีโดรนมาช่วยนะคะ ในการตั้งศูนย์ที่นี่นะคะ ซึ่งมีความเข้มแข็งมาก แล้วก็ทราบว่า ยังมีเครือข่ายทั่วประเทศนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดศูนย์ใช่ไหมคะ
ยี่สิบแปด
แล้วก็ทั่วทุกจังหวัด สมาคมเราก็ยินดีที่จะนำความรู้เกี่ยวกับโดรนนะคะนวัตกรรมโดรนไปเผยแพร่ให้กับ ศูนย์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ก็ในโอกาสต่อไปนะคะคงได้รับความร่วมมือจากท่านจ่าโทโกเมศนะคะ ว่าจุดใดมันมี ยี่สิบแปด แห่งใช่ไหมคะศูนย์ตรงไหนที่เราต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็เทคโนโลยีเรื่องโดรนช่วยภัยพิบัติเนี่ยจะได้เข้าสนับสนุนได้เราคงจะได้มีการเปิดศูนย์เพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะคะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ